ครับ
สวัสดีครับ ผมยังต๊อกครับ
ครับผมศักรินทร์นะครับบักขามเปียกนะครับ อ่าหลังจากที่เฮากวนเสร็จแล้วครับ แต่ว่ามื้อวานนี้ฝนมันตกก็เลยฟ้าวเฮ็ดนะครับ
อ่า
เอาเฮาบ่ได้ตักออกมาตากให้เมืองว่าเฮาเฮ็ดจังไดต่อนะไปเมืองที่เฮาตากไว้นะครับป่ะ
เออมามามาวัน
อ่ะเป็นจังไดเว้าให้พี่น้องฟังแหน่ตอน <laughs> ว้า
มาซอยอย่างเดียวนี่
อ่า เนี่ยอ่ะ
นี่ครับคือหมกม่วงแท่นที่เขาควรที่เขาเฮ็ดหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็คือ เขาสิใส่ใบตองกล้วยก็ได้
อืม
เออหรือว่าเขาสิใส่ถุงพลาสติกก็ได้ครับ
อ่า
ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือแล้วแต่
เดี๋ยวจะมากนะครับเนาะ
แต่สมัครแต่ว่าผมว่าผมคิดว่าท่านหมู่บ้านผมว่าสิตัดเป็นรูปหัวใจ
นี่
แต่แต่ผม หมู่บ้านทั้งฝนที่ตกทั้งหยังนะครับ
เฮ็ดหลายอย่างเนาะเพราะว่ามันขึ้น
มันเฮ็ดหลายอย่างก็เลยบ่ทัน
อืม อยู่ไสเนี่ยนะตาเอ้าไอ้ต๊อกมันกวมนะอันนึงนะ ตายแล้วตกอยู่ข้างนอกนะ
มันหายไปใช่ละนี่
ว้าย
โอ้ยลุกแล้ว
รูปแล้ว ถาดบักม่วงงวมลง บวมเอ็ดเลียดอยู่พี่ละไอ้
โอ้ย มันหนักหนีไปใช่เลย
แม่น
มันคือเรียนเกินวะ
พี่มันหมวบอยู่พี่
น้ำหนักมันโอ้ย
อ๋อบักม่วงเพียนผู้ขาเออเอาถือไว้นะ
ไปใช่ละอันนั้นมัน เอามันขึ้นมาทำไม้
โอ ย อ่ะ ได้พี่น้องมึก
ใครอยู่เออโอ้ยใครอยู่มันแข็งแน่ล่ะ
เออแห้งแล้วละโอ้ยตาย ข้างว่าดีบักม่วงแผ่นเออ ตากว่าดีพี่น้อง อุ๊ย โอ้ยหมูเจ็บเพียบเลย เก็บออกเก็บออกโอ้ยใครอยู่มันข่าหยา
แต่ว่าค่าหยาค่านั้นมันเรียบร้อย
อืม
อืม
นี่นะตากไหมตากไหมไอ้ ลมพัดมันที่นี่ นี่ครับ ฝีมือเราล้วนๆนะครับเนี่ยเฮ็ดเองไปเก็บมา พักไว้สองสามมือกะ
ตาก็พื้นเลยบัด
อ่า อันตรายอันตรายไปเอาลงมาอีกเนี่ยอันหนึงนะ
แนวนี้บ่ไหว ใครตัวอาจารย์ที่เครื่องฟ้ามันมาจ้ะ
อืม
อืม นั่นกำลังเริ่มได้ที่แล้ว เริ่มแห้งแล้ว โอเควันนี้ก็สิบ่ไปใช่หรอก
มื้อนี้เฮามีภารกิจหยังเนี่ยอ้าย
ภารกิจของเฮามื้อนี้บ่ทัน บ่ทันมีหยัง
ตัดหญ้าเด้ตัดหญ้า
เออ ภารกิจเฮามื้อนี้คือตอนเย็นมาแลงประมาณห้าโมง
ครับ
เอ่อห้าโมงครึ่งห้าหกโมงเนาะเออตัดหญ้ารอบบ้าน
ครับผม อืม
นั่นคือภารกิจ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาเฮาสิได้เดินทางไปต่างจังหวัด
อืมครับผมมื้อน่าจะไปร้อยเอ็ด
อ่า
สุวรรณภูมิ ครับผมสำหรับคลิปอ่า อี พี สามนี่มะม่วงแผ่นนะอ่ายังพอแล้วนะต้องมีการแกะ
อ่า
อ่าแห้งแล้วจะปาดแล้วก็แกะออกมาเป็นแผ่นนะครับ
อ่า
อ่าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดต่อกันติดตามกันตอนต่อไปนะครับเนาะ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเฮ็ดอีกนะ เฮ็ดภารกิจ ก็สิมาผ่านมาเฮ็ดอีกบาดนี้ก็เฮ็ดเป็นรูปสัตว์ต่างๆมาจัก
อืม แน่คือคือคือมีหลายแบบเท่านั้นวันนี้
อ่า อ่า มันต้องมีหลายแบบหลายอันนั้น
อืม ครับผมสำหรับช่องศักรินทร์บักขามเปียกนะครับรอติดตาม อี พี สี่นะครับ อี พี สามนี่ตากเนาะ
เออ
วางหันกระหมูบจีบเพียบอยู่ในป่า <laughs> ตากสูงลมมันพัดนะครับมาไม่ระวังนะครับบ่หูวันสีงวมลงครับผมศักรินทร์บักขามเปียกและยังต๊อกก็ขอ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย